นี่นี่
They look like cherries.
You don't have to pull that. You have to look look how to how to เก็บลูกนี่จับไปโอ้ยอย่าล่วงล่วง
Mummy.
Like this, like this, yeah.
Like this.
Gentle. That's strawberry.
Oh, Mum, look, I got two.
Uh, we can make a thing. It's
No, that's why she gave us three bottles.
เออ ก็ mix ไปที่ลูกอุ้ย
I mean,
อันนี้สีแดงจ้ะพี่น้อง black currant สตีบัว
yeah, these are not black currants.
<laughs> ออกบ่ถือกดอกจักบักอีหยัง black currant currant นั่นแหละ
These are red currants.
That's you have to find that on the top one, yeah, Belle.
Mum, I want to see what white currants look like.
เดี๋ยวค่อยไปเบิ้งใจเย็นๆ be patient ลูก
Guys, what does white currants look like?
นั่นมันไปแล้ว เออ
See that back, Mummy?
เห็นไหมพี่น้อง โอ้กิ่งอ่านี่กิ่งฝนกระตกพี่น้อง อ่ะ นี่ได้พี่น้องนี่มาเบิ้งมาเบิ้งอันเบิ้งเสียเบิ้งไปเด้อพูดอ่ะ งามบ่ งามเนาะ อืม งามอีหลีงามงามเก็บกันพี่น้องอะไรก็ได้ อ่ะ โอ้ยคือมาเอียง อืม เอาคือมาเห็นเก็บ อืม โอ้ยกล่อง
Mummy,
เออมึงใหญ่มามีดูไรมามีกำลังมวน
looks like.
เออ ไปเก็บมาลูกไปเก็บมา
It has some kind of like bubble thing inside.
Is it?
Yeah. Should I squash it?
No, no.
Look at this.
เขาสิสกวดเฮ็ดหยังล่ะลูก
Look at it.
ฮะโอ้ that's white one. โอ้ย นี่นะมันก็หายมาเก็บเลย
No, I wanted to show you.
เออเนี่ยพี่น้อง อันนี้ก็ นี่ เก็บไป เก็บ ทั้ง ปุ่นที่ระเบียวไปทั้งปุ่นลูกไปทั้งปุ่นแล้วค่อยๆมา
We got two red ones. Mum, we got two red ones.
เออ
Raspberries and...
เอามา
Oh, what did that go?
เขาก็บ่ฮู้ว่ามันรสชาติจังไดเด้อเขาบ่ทันได้ให้กินเที่ยว่าซั่นห้ามกินเพิ่นว่าเขาก็เลยเก็บไปก่อน ค่อยกินทีหลัง จ่ายเงินเขาแล้วค่อยกิน อืมเออบ่ต้องเอาไปกินหรอกลูก เอฟ ซี เพิ่นก็เห็นอยู่ อืม
Thinking. There it is.
เฮ้ยมันแตะแดดละ
<laughs>
มันรู้สึกอ่ะว้า
Why can't I eat them?
I just try. It's so sour.
Can I try?
Yeah, try one.